สวัสดีครับ ผม Big SCD นะครับ และที่นี่นะครับ scd autoseats และในวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 27 เมษายนนะครับ กับการรีวิว hyundai staria นั่นเองครับ กับการตกแต่ง VIP ในรูปแบบของ scd autoseats เดี๋ยวเราไปเริ่มและไปดูกันพร้อมๆกันครับไป เรามาเริ่มกันนะครับกับชิ้นแรกเลยนั่นคือชุดบันไดไฟฟ้านะครับ และนี่ก็คือชุดบันไดไฟฟ้าที่ไม่มีไฟนะครับ เราแบบมีไฟก็จะมีนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างต้องบอกก่อนว่าความแข็งแรงของรุ่นนี้นี่ เนี่ยครับเหยียบจะไม่มีการคลอนการยวบเลยนะครับ ของตัวบันไดแข็งแรงมากครับ นี่และเราไปดูในส่วนของการตกแต่งภายในนะครับ และคันนี้ Staria ก็ถูกตกแต่งด้วยเบาะ VIP Series 10 นั่นเองครับ และนี่ก็คือความสวยงามของ Series 10 นะครับ เบาะ VIP ทรงโมเดิร์นนะครับ กับรุ่นล่าสุดปัจจุบันของ scd autoseats ความพิเศษของเขา ก็สามารถที่จะปรับ control เป็นหน้าตาดิจิตอลด้วยนะครับ นี่ control ตรงด้านนี้ได้เลยนะครับ เมนูคำสั่งทุกอย่างก็จะขึ้นมาตามนี้ ยังไม่พอนะครับ ระบบตัวนี้ก็จะมีในส่วนของระบบ Cooling Seat Heater Seat และระบบนวดซึ่งเป็นระบบถุงลมนั่นเองครับ แต่ความพิเศษของ Series 10 ก็ยังไม่หมดอีกนะครับ ไฮไลท์พิเศษก็คือการปรับ ตรงนี้เลยครับ ตำแหน่งบ่านั่นเองครับ นี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ปัจจุบันนะครับในรูปแบบของการใช้มือถือเนี่ยกับชีวิตประจำวันต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะใช้ทั้งวันเลยนะครับ และนี่ก็คือฟังก์ชันนะครับที่ปรับบ่าเพื่อให้สรีระเราเนี่ยเหมาะแก่การเล่นสมาร์ทโฟน ก็จะลดอาการเมื่อยนะครับของประเภท Office Syndrome นั่นเอง และนี่ก็คือข้อดีของ Series 10 ของเรานะครับ ยังไม่หมดนะครับในส่วนของ Entertainment ด้านบนสังเกตดีๆนะครับ นี่คือจอ Android ไซส์ 15.6 นิ้วนะครับ สำหรับ Entertainment ก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับ ให้ระบบเสียงออกเครื่องเสียงรถอย่างสมบูรณ์แบบครับ และนี่ก็คือการแต่ง VIP พร้อมกับระบบ Entertainment และยังไม่พอครับในส่วนสุดท้าย ผมขออนุญาต ปิดจบด้วยตัวนี้ครับไฮไลท์สำคัญเช่นกัน เวลาเราจะ ขนของหรือจะนั่ง ต้องบอกกันว่า รูล็อกเดิมของแถวสุดท้ายเนี่ยเขามีมาให้ค่อนข้างที่จำกัดนะครับ และรถคันนี้ก็ได้มีการนำเบาะแถว3ออกไปแล้ว พื้นที่ก็จะกว้างขวางกว่าเดิม เพราะฉะนั้นจุดล็อกก็จะเป็นสิ่งสำคัญครับสำหรับเบาะแถว 4 และตอนนี้เราก็ได้ทำการ milling รูล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่เห็นไหมครับ สามารถที่จะเลื่อนขึ้นไปสุดระวางของตรงนี้ได้เลยเห็นไหมครับ การใช้งานก็จะเกิดความหลากหลายแล้วก็ ลงตัวมากๆ และนี่ครับก็คือการตกแต่งในสไตล์ของเรา scd autoseats ครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ Staria รุ่นนี้อยู่ นี่ก็คือตัวอย่างดีๆนะครับ เรายังมีเบาะ VIP อีกหลายรุ่นนะครับ มาให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมได้ทดลองกันครับสำหรับคลิปนี้ผมขอเป็นตัวแทนนะครับของร้านและก็กล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ